ลังอำนาจของมีนานั้นไม่ได้ส่งผลอะไรกับความของมันเลย ถ้าไปถ่ายรูปได้ แต่ถ้าไปเดินรอบขามัน เตรียมตัวตกนรกได้เลย เพราะว่า มันคือการลบหลู่ พลังอำนาจมีนาอ่าดาดาเลยนามัน เอ้าลืมลืมแป๊บนึง แชร์แล้วมีอะไรไหม เตรียมตัวตกนรก เตรียมตัวตกนรก Oh my god that's so hot สวยใช่ไหมล่ะมีนา เฮ้ย แป๊บนึงนะ พีนดานี่คือใช่เพื่อนผมใช่ไหม ขอดูในออนไมค์ก่อน เออจำได้ว่าเขาไม่ใช่เพื่อนผม แต่ปกเป็น เอส ซี พี อาร์ Oh my god it's so hot สอง เอส ซี พี สองห้าเจ็ดเก้าไม่มีจริง พินดาก็ไม่ใช่เพื่อนผม ในออนไมค์เขาไม่ได้เล่นออนไมค์หรอก <coughs> แล้วคนนี้ก็ยังเป็นคนเมกา โอ้ยก็เดโซหัก อ่า อ่าครู อ่าครูบ้านพ่อ โอ้ย god wanna be friend มีนา อย่าเลย ขอร้องล่ะ คนนี้อย่าเป็น friend เป็นช้างที่ตัวใหญ่มาก มัน มันก็รูปปั้นไหมอ่ะ มันคือรูปปั้น ไอ้ตำนานตำนานหงยักษ์ยังดีกว่าอีก ตำนานหงยักษ์วัดห้วยลึก <laughs> ห้วยลึก ที่ประจวบคีรีขันธ์จังหวัดใกล้ๆนี่เอง ผ่านจังหวัดชุมพรก็ไปถึงแล้ว ตึงที่ประจวบคีรีขันธ์มีตำนานที่เยอะมาก ที่สุราษฎร์ก็ตำนานวัด เออวัดอะไรนะ อ๋อ วัดใกล้ๆโรงเรียนนี่แหละ วัดหน้าโรงเรียนเลยแหละ ตำนานวัดหน้าโรงเรียนหลอนมาก อ๋อเลยอย่างนะ ตำนานช้าง ตำนานช้างห้วยลึกไม่มีจริง แต่หงยักษ์วัดห้วยลึกมีจริง ซึ่งมันอยู่หน้าซุ้มประตูครับ ไปดูได้ที่ประจวบคีรีขันธ์ ผมเคยผ่านมันมาสามรอบแล้ว ตั้งแต่ไปกรุงเทพครั้งแรกยันไปกรุงเทพครั้งนี้ ล่าสุดนะ อันนี้ไม่ใช่ครั้งนี้นะ โอเคนะ เข้าใจกันนะ เตรียมตัวตกนรก คนไทยเหมือนกันค่ะ เอฟ ซี ใหม่นะคะ นะคะบ้านเพอเจอร์ ใช่ ขอบคุณจักรวรรดิญี่ปุ่น thank you ชา จะอูมูทำ เอออะจะขยันไปไหมเนี่ย โคตรขยันนะบอกเลย โอ้ เพื่อนฉันว่าเองขยัน ขยันมาก ขยันสมชื่อ จ้า มาโน ใช่ มิกาสะ เข้ามาโน อ่า ไม่อะ สนับสนุนอะไรนักหนา What step What step สิ เชงเคง คนแรก คนแรก